สวัสดีครับมาดูคู่มวยนะครับพร้อมฟอร์มหลังศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับนัดประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับสดตรงจากวิกหมอชิดสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับเวลาเดิมนะครับ สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีมาดูคู่มวยนะครับที่จะมีการแข่งขันและถ่ายทอดสดนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเปิดหัวของการแข่งขันและถ่ายทอดสดนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นผ่านศึกสิทธิ์นายพัฒน์พบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นดาวไฟสิทธิ์จ่ากุ้งพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์คู่ที่สองคู่ค้ำของรายการเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นเพชรสยามสอยิ่งเจริญการช่างหรือว่าเพชรสยามจิตเมืองนนท์ตัวเดียวกันครับพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นเผด็จศึกชอพัชรพลหรือว่าเจ้าเสือเทพเกียรติเจริญชัยเดิมๆก็เป็นเจ้าก้องไกรชอวราชัยนะครับตัวเดียวกันนะครับหยุดหายไปนานพอสมควรครับกลับมาแล้วนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์คู่ที่สามนะครับรองคู่เอกนะครับของรายการเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นสี่มนุษย์สอสริญญาพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นวินัยเล็กป๋องไฟฟ้าพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์ คู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการ เป็นการพบกันนะครับระหว่างทางด้านเจนณรงค์ตอทักษิณพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นเสมาเพชรสอชาวริตนะครับคู่นี้น่าจะต่อยกันเป็นคู่เอกครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์นะครับข้อมูลผิดถูกประการใดนะครับต้องขออภัยด้วยครับนะครับคู่มวยอาจมีการปรับเปลี่ยนได้ตลอดครับมาดูมวยคู่ที่หนึ่งนะครับของการแข่งขันนะครับและถ่ายทอดสดเป็นการพบกันนะครับระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นผ่านศึกสิทธิ์นายพัฒน์พบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านดาวไฟสิทธิ์จากกุ้งนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะครับคู่ที่หนึ่งเปิดหัวนะครับของรายการ มาดูมวยคู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวนะครับของการแข่งขันนะครับถ่ายทอดสดนะครับมาดูทางด้านฝ่ายแดงก่อนเลยก็เป็นทางด้านผ่านศึกสิทธิ์นายพัฒน์ เป็นมวยนะครับจังหวะนะครับเตะต่อยหมัดศอกรุนแรงนะครับทรหดนะครับวงในแทงเข่าปั้มตีรุนแรงครับมีฮึดนะครับมีสู้ตลอดหัวจิตหัวใจบูสู้ยันห้ายกครับ สามฟอร์มหลังชนะคะแนนพรชัยน้อยทีเด็ดเก้าสิบเก้าเมื่อวันที่สิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่เวทีมวยอตกสามนะครับจังหวัดนนทบุรีแพ้คะแนนนะครับกวางเงินมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเมื่อวันที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่จังหวัดศรีสะเกษ ครั้งสุดท้ายครับมาแก้มือครับแพ้คะแนนกวางเงินมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเมื่อวันที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่ช่องเจ็ดสีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านดาวไฟสิทธิ์จากกุ้งเป็นมวยจังหวะเตะต่อยหมัดแทงเข่านะครับศอกรุนแรงแต่ว่าเสียดสีไปแล้วนะครับการยืนระยะท้ายๆยังมองว่าน่าจะเป็นรอง สามฟอร์มหลังแพ้คะแนนสมิงเดชเดชไฟฟ้าเมื่อวันที่สิบแปดธันวาคมสองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ราชดำเนิน แพ้คะแนนชาติชายสิทธิ์ปานนท์เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่เวทีมวยอตกสามจิตเมืองนนท์จังหวัดนนทบุรี ครั้งสุดท้ายครับไปชนะคะแนนปากัดปอพินพัฒน์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่สนามมวยลุมพินีครับ มาดูมวยคู่ที่สอง ซึ่งถือว่าเป็นคู่ค้ำนะครับของรายการของการแข่งขันและถ่ายทอดสด เป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นเพชรสยามสอยิ่งเจริญการช่าง หรือว่าเจ้าเพชรสยามจิตเมืองนนท์ตัวเดียวกันครับ พบทางด้านฝ่ายน้ำเงิน ก็เป็นทางด้านเผด็จศึกชอพัชรพล หรือว่าเจ้าเสือเทพเกียรติเจริญชัยนะครับ เดิมๆเลยก็เป็นเจ้าก้องไกรชอวราชัยนะครับ หยุดหายไปจากเวทีเมืองกรุงแหมถือว่านานพอสมควรนะครับ คู่นี้นะครับจะต่อยกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์นะครับ มาดูคู่ที่สองนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นคู่ค้ำมาดูแดงครับ แดงก็เป็นทางด้านเพชรสยามจิตเมืองนนท์นะครับ หรือว่าเจ้าเพชรสยามสอยิ่งเจริญการช่างนะครับ ได้นะครับป๋าเราฮาเร่นะครับ มาสนับสนุนนะไฟนี้สีเสื้อสอยิ่งเจริญการช่าง เป็นมวยนะครับ ประเภทจังหวะนะครับ เตะต่อยหมัดแทงเข่าปั้มตีรุนแรงทรหดแข็งแรง มีฮึดนะครับ มีสู้ตะบลอดหัวจิตหัวใจ บูสู้ยันห้ายกนะครับ แต่ว่าแหมช่วงหลังๆมานะครับ เจ็ดแปด ไฟท์นะครับ ยังสะกดคำว่าชนะไม่เจอนะครับ ฟอร์มถือว่าแย่นะครับ หลังๆมา สาม ฟอร์มหลังครับ แพ้คะแนนดีไซราชานนท์เมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ช่องเจ็ดสี แพ้คะแนนวิสันเล็กซีทรานดิสคับเวอรี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่เวทีมวยราชดำเนิน ช่อง พี พี ที วี ถ่ายทอดสด ครั้งสุดท้ายครับ แพ้คะแนนให้กับขุนไกรพระรัญชัย เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ช่องเจ็ดสีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับ ฝ่ายน้ำเงิน ก็เป็นทางด้านเผด็จศึกชอพัชรพล หรือว่าเจ้าเสือเทพเกียรติเจริญชัยครับ เดิมๆก็เป็นเจ้าก้องไกรชอวราชัยนะครับ ตัวเดียวกัน หยุดนะครับ ห่างหายจากเวทีเมืองกรุงไปพอสมควรนะครับ กลับมานะครับ ไฟล่าสุดไปโชว์ไว้ที่ลุมพินีนะครับ เดี๋ยวนะครับ แจ้งข้อมูลฟอร์มหลังนะครับ สามฟอร์มให้ทราบนะครับ ก็โอ้โห หยุดหายไปนานนะครับ เป็นนักมวยอีกคนหนึ่งนะครับ ที่มีแฟนมวยติดตามนะครับ เยอะพอสมควร เป็นมวยจังหวะเตะต่อยนะครับ หมัดแทงเข่าศอกรุนแรง วงในไล่แขนปั้มตีบูสู้นะครับ ยันห้ายก หัวจิตหัวใจนะครับ หายห่วงนะครับ หัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยแน่นอนนะครับ แต่ว่าหยุดหายไปนานพอสมควร อยู่ที่การฟิตซ้อมการเตรียมตัวนะครับ การยืนระยะจะเป็นยังไงนะครับ สามฟอร์มหลังครับ แพ้เทคนิคน็อกเอาท์ยกที่สอง อภิสิทธิ์ผลจางชลบุรี เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ช่องเจ็ดสี แล้วก็ไปชนะคะแนนยอดนิยมพุ่มพันม่วงที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี กลับมาครับไฟล่าสุดนะครับ มาโชว์ไว้นะครับ ไปแพ้คะแนนนะครับราชศักดิ์ศักดิ์บุรีรัมย์เมื่อวันที่สิบมีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่สนามมวยลุมพินีครับ มาดูมวยคู่ที่สามนะครับซึ่งถือว่าเป็นรองคู่เอกนะครับของการแข่งขันและถ่ายทอดสดนะครับ เป็นการพบกันนะครับระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นสี่มนุษย์สอสริญญา พบทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นวินัยเล็กป๋องไฟฟ้านะครับหรือว่าเจ้าวินัยเล็กพอรังสรรค์ตัวเดียวกันนะครับคู่นี้นะครับจะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์นะครับเป็นคู่ที่สามรองคู่เอกนะครับของรายการ มาดูมวยคู่ที่สามนะครับของรายการนะครับซึ่งถือว่าเป็นรองคู่เอกของรายการมาดูทางด้านฝ่ายแดงก่อนเลยครับก็เป็นทางด้านสี่มนุษย์สอสริญญาเป็นมวยประเภทนะครับทรหดเตะต่อยหมัดแทงเข่านะครับปั้มตีรุนแรงศอกแรง ประเภทโอ้โหวงในไล่แขนนะครับเป็นของชอบนะปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแรงมีฮึดมีสู้นะครับบูยันห้ายก นะครับเป็นมวยประเภทแหมวงในนี่ถือว่าเป็นของชอบของถนัดแล้วครับไล่แขนปั้มตีเด้งตีบูดุดันนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับเคยแพ้คะแนนมาหนึ่งครั้งนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสามฟอร์มหลังชนะคะแนนสาริกาดงซุปเปอร์โปรสมุยเมื่อวันที่ยี่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแพ้เทคนิคน็อกเอาท์ยกที่สามครับโดนศอกวันนั้นให้กับฤทธิ์เทวดาสิทธิกุลเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่จังหวัดนครราชสีมาครั้งสุดท้ายครับไปแพ้คะแนนวินัยเล็กป๋องไฟฟ้าเมื่อวันที่ยี่สิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านวินัยเล็กป๋องไฟฟ้านะครับหรือว่าวินัยเล็กพอรังสรรค์ตัวเดียวกันนะครับเคยชนะคะแนนมาหนึ่งครั้งนะครับผมเป็นมวยจังหวะนะครับฝีมือดีเตะต่อยหมัดแทงเข่าปั้มตีรุนแรง วงในไล่แขนขวางหน้าค้ำแทงสู้นะครับโดยเฉพาะแหม่ มีเหลี่ยมตัวนะครับ เข้าช่วยนะครับถือว่าการยืนระยะหลักเหลี่ยมเนี่ยเชิงชกดีครับนะถือว่ามีมีเหลี่ยมตัวนี่เข้ามาเสริมเข้ามาช่วยนะครับอาจจะทำให้เกมการชกนะครับง่ายขึ้นนะครับผม สามฟอร์มหลังชนะคะแนนแลมโบ้ไซมูลสนุกเกอร์เมื่อวันที่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่จังหวัดมหาสารคามชนะคะแนนลำผาดทอเทพสุทินเมื่อวันที่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่จังหวัดสุโขทัยครั้งสุดท้ายครับชนะคะแนนสี่มนุษย์สอสริญญาเมื่อวันที่ยี่สิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ มาดูมวยคู่ที่สี่นะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่เอกนะครับนำรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับนัดประจำวันอาทิตย์นี้ นะครับเป็นการพบกันนะครับระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นเจนณรงค์ตอทักษิณพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นเสมาเพชรสอชาวาริศนะครับคู่นี้นะครับจะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์เป็นคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีครับคู่มวยนะครับข้อมูลอาจมีการปรับเปลี่ยนนะครับได้ตลอดครับขอบพระคุณครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นนะครับเสมาเพชรสชวริตนะครับน้องเปิ้ลนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยจากจังหวัดเชียงราย จังหวะนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายซ้ายทั้งแถบแล้วครับต้นต้นในแรงครับหมัดแรงศอกคมนะครับ ประเภทนับน็อกนี่ได้นะครับลุ้นนับน็อกได้ตลอดต้นๆนะครับแต่ว่าระยะนะครับการยืนระยะท้ายๆปลายๆนี่ไม่ค่อยชอบเข่านะครับประเภททรงมวยไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับแต่ว่าต้นๆเนี่ยพอลุ้นนะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือดีซ้ายทั้งแถบนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายเนี่ยหมัดศอกเนี่ยอันตรายต้นๆหนึ่งสองเนี่ยลุ้นนับน็อกได้ตลอดนะครับ ประเภทว่าถ้าออกนะครับหมัดศอกเนี่ยได้ลุ้นตลอดนะครับแต่ว่าการยืนระยะท้ายๆนี่ไม่ค่อยมั่นคงแข็งแรงนะครับไม่ค่อยชอบเข่านะครับสามฟอร์มหลังแพ้คะแนนฉลามทองยอดอัศวินทรานสปอร์ตเมื่อวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่จังหวัดเชียงใหม่ แพ้คะแนนกลางปีน้อยพิทักษ์ป่าผาแดงเมื่อวันที่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครั้งสุดท้ายครับไปนะครับสับศอกชนะเทนเกิลน็อกเอาท์ยกที่สี่นวพลสิทธิ์ผู้พันตู่เมื่อวันที่ยี่สิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ มาดูมวยคู่ที่สี่นะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่เอกนะครับนำรายการนะครับของการแข่งขันนะครับและถ่ายทอดสด มาดูแดงก่อนเลยครับแดงก็เป็นทางด้านเจนณรงค์ตอทักษิณเป็นมวยนะครับประเภทนะครับทรหดเดินนะครับเตะต่อย หนักแรงหมัดศอกคมนะครับประเภทวงในนะครับแทงเข่าปั้มตีอุตลุดมีฮึดมีสู้ตลอดนะครับบูดุดันนะครับ ถือว่า เป็นมวยประเภทนะครับไฟเตอร์นะเดินหน้าท้าชนนะครับเตะต่อยหนักแรงนะครับหมัดศอกแรงแทงเข่าปั้มตีรุนแรงครับการยืนระยะนะครับใช้ได้นะครับผมสามฟอร์มหลังถือว่าสดนะครับผมชนะคะแนนเพชรทวีศักดิ์เกียรติเจริญชัย ชนะคะแนนศักดิ์สุริยาโชโคยูฮะอีซูซุที่จังหวัดสุราษฎร์ไฟสุดท้ายครับมาชนะคะแนนโพแก้วผลจางชลบุรีเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่สนามมวยลุมพินีครับศึกพุ่มพันม่วง